สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Cantabile นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขหลังจากหนที่แล้วนะคะ ที่น้ำหวานได้ปล่อย IG Compilation ของน้ำหวานไปนะคะ ง่ายๆก็คือเป็นการรวมเอาไอ้คลิปสั้นๆที่น้ำหวานใส่ลงไปใน Instagram ของน้ำหวานที่ชื่อว่า Andante underscore selected เท่าที่ดูผลตอบรับก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าการที่น้ำหวานเอาใส่ลงมาใน YouTube อะค่ะ มันก็ได้เห็นจอที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ปรับ speed ให้มันช้าลงด้วยอะค่ะ ก็อาจจะทำให้ได้เห็น detail มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้ววันนี้น้ำหวานก็สะสมคลิปมามากพอแล้วค่ะ วันนี้ก็คือเป็น IG Compilation number two เริ่มจากคลิปแรกนะคะ เป็นคลิปหลังจากที่น้ำหวานได้ของจากคุณเปริน่าค่ะ ก็เป็นพวกสมุดโฮโบนิจินะคะ แล้วก็กระดาษน่ารักทั้งหลาย น้ำหวานก็เลยเอากระดาษน่ารักที่น้ำหวานได้จากคุณเปริน่านะคะ ปนๆของที่น้ำหวานมีเองเนี่ยมาตกแต่งค่ะ และเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่น้ำหวานได้ลองใช้โฮโบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือน้ำหวานก็กะจะให้เป็นกับเป็นหน้าปกหน้าปกไปเลยอะค่ะ ก็เลยปิดหน้าหนึ่งไปเต็มๆเลย และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าหน้าที่น้ำหวานปิดไปอะค่ะ มันเป็น weekly planner ที่มันผ่านไปแล้ว ไม่อยากจะเห็นวันที่ที่มันผ่านไปอะไรเงี้ย ก็เลยปิดไปก่อนเสร็จแล้วน้ำหวานก็มานั่งเขียนบันทึกถึงเหตุการณ์และความประทับใจนะคะ ที่ได้จากการได้ของขวัญชิ้นนี้ในความรู้สึกแรกที่ได้ใช้โฮโบนิจิอะไรเงี้ย แล้วก็เพราะว่าน้ำหวานนะยังไม่ค่อยคุ้นกับตัวโฮโบอะค่ะ ว่ามันจะใช้อะไรยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยน้ำหวานก็เลยใช้ปากกาค่อนข้างหลากหลาย ถือว่าเป็นการ test กระดาษไปในตัวค่ะคลิปที่สองอันนี้นะคะ เป็นการยุยงมาจากสหายที่เล่นพวกโฮโบนิจิค่ะ ว่าน้ำหวานต้องลองสีน้ำ เพราะว่าการที่เอาสีน้ำมาลงในกระดาษโฮโบนิจิอะค่ะ มันจะทำให้สีมันอิ่มกว่า ละมุนละมุนด้วยนะ น้ำหวานก็เลยลองดูค่ะ ปรากฏจริง คือกระดาษมันบางมากเลยนะคะ บางแบบบางจ้อยเลยอะแต่ว่าพอเราใช้สีน้ำปุ๊บอะสีมันดูละมุนละมุนอิ่มอิ่มแบบเออดีมากเลยค่ะ item ที่น้ำหวานวาดลงไปสองอันนะคะ เป็นสิ่งที่น้ำหวานกรีดร้องณตอนนั้นนะคะ ก็จะมีคุณพี่กิ้นจากร้านบินบีนนะคะ อยู่ใน favorites ด้วยนะ เดี๋ยวน้ำหวานขึ้นลิงก์ไว้ให้ แล้วก็มีกระเป๋าของ Futura ที่เขาไปทำคู่กันกับ Acne Studio นะคะพอมาใช้คุณโฮโบนิจิสักพักหนึ่งอะค่ะ น้ำหวานก็พอจับทางได้แล้วว่าปากกาที่เหมาะสมกันกับคุณโฮโบนิจิค่ะ คือปากกาที่เป็น water base ไม่ใช่ปากกาเจลอะค่ะ พอเขียนลงไปแล้วอะไม่มีซึมทะลุเลย แถมยังได้ความอิ่มของสีมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกปากกาแบบ Clear Super Tips My Color เนี่ยคือเหมาะมากค่ะ แต่ว่าเป็นปากกาเจลมันต้องรอแป๊บหนึ่งกว่าสีมันจะแห้งดีนะคะ คลิปที่ สาม นี้นะคะน้ำหวานก็ยังวอลแวร์อยู่กับร้านบินบินช็อปนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ผลิตคุณพี่กินมาค่ะ เพราะว่าน้ำหวานเป็นแฟนของร้านนี้มาก ๆ เลยนะคะน้ำหวานก็เลยเอา packaging ของเขาเนี่ยมาทำเป็น journal ค่ะ ความพิเศษของน้องกระดาษสีฟ้าๆที่น้ำหวานฉีกอยู่ตอนนี้ มันเป็นหมึกพิมพ์แบบ soy based ink ค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีสีสันที่สดใสเหมือนกับหมึกพิมพ์ทั่ว ๆ ไปเลยนะคะ แต่ว่ามันสามารถทำไป recycle ได้โดยที่ไม่เป็นพิษค่ะ เพราะปกติแล้วอะค่ะหมึกทั่ว ๆ ไปก็จะใช้พวกน้ำมันปิโตรเลียมเป็น base ใช่ไหมคะ แต่ว่า soy based ink ก็คือใช้ soy หรือถั่วเหลืองเป็น base มันปลอดภัยถึงขั้นว่าเอาไปห่ออาหารได้เลยอะค่ะ แล้วความดีงามทั้งหมดนั้นเองก็ทำให้ soy based ink จะแพงกว่า packaging ทั่วไปนะคะ ซึ่งบินบินเขาก็ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมจนเขายอมลงทุน คลิปนี้ก็ยังมีความวอลแวร์กับคุณพี่กินจากร้านบินบีนะคะ ก็คือน้ำหวานอยากได้แอลกอฮอล์สเปรย์ที่มันเข้ากันกับลายของพี่กินค่ะ ถ้าใครดู favorites ของน้ำหวานนะคะ ว่าพี่กินเขาจะมีกระเป๋าผ้าในซีรีส์เดียวกัน ตัวกระเป๋าผ้าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆ เหมือนตัว washi tape ที่น้ำหวานเลือกมานี้เลยค่ะ ตัว spray bottle ตัวนี้นะคะน้ำหวานได้มาจากร้านโมชิโมชิราคา ยี่สิบ บาท ฟูดีมาก แต่น้ำหวานรู้สึกมันน่าจะหายากแล้วนะ ตกแต่งเรียบร้อยนะคะ ก็เคลือบซะหน่อยค่ะด้วยสติกเกอร์ใสนะคะ เพราะว่ายังไงเป็นของใส่ของเหลวอะค่ะ เวลาเราเติมแล้วอะไรเงี้ย มันสามารถจะย้อยลงไปแล้วทำให้พวก washi tape ของเรามันพองๆได้นะคะ คราวนี้พอตกแต่งเสร็จค่ะน้ำหวานมานั่งดูว่าอืมพี่กินอะตัวสีน้ำเงินมันเยอะเกินไปอะค่ะ มาเลยทำให้ไปบังตัวลาย washi tape น้ำหวานก็เลยเล็มๆสีน้ำเงินออกนะคะ
궁금해 왜 이렇게 설레일까 내 마음 말해볼
คลิปต่อไปนะคะยังเป็นเรื่องของ Hobonichi อยู่ค่ะน้ำหวานก็พยายามหาวิธีที่เราจะสามารถใช้น้ำที่มันจริงจังขึ้นกว่าตอนที่ทำพี่กินกับ f e d e r a มากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็มีความขี้เกียจด้วยขี้เกียจตัดกระดาษหาสติกเกอร์และตัดสินใจว่านี่แหละฉันจะ trace มือตัวเองนะคะ แล้วก็ระบายสีแบบมั่วๆลงไป คราวนี้เวลาที่จะใช้ตัว brush ช้าง blend สีอะค่ะน้ำหวานก็จงใจใช้น้ำมากกว่าปกติเพราะอยากจะรู้เหมือนกันว่ากระดาษ Hobonichi เนี่ยสามารถอุ้มน้ำได้มากขนาดไหนนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ออกมาสุดยอดเลยค่ะ มันสู้ได้จริงๆ
너도 좋아할 테다. 내 매력 속에 빠져들 테다.
ในคลิปต่อมานะคะน้ำหวานไปสั่งซื้อแอลกอฮอล์สเปรย์ค่ะ เป็นรูปหัวใจน่ารักมาก แค่เฉพาะขวดนะ เก้า บาทเอง ใครอยากได้ขวดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหวานลงลิงก์ที่น้ำหวานไปซื้อไว้ที่ description box นะคะ น้ำหวานก็เอามา paint ค่ะ ก็คือ paint ด้านหลัง แต่เวลาจะดูลายของมันให้ดูด้านหน้านะคะ ก็ต้องพลิกไปพลิกมาแบบนี้ค่ะ
네 마음 말해줄래?
เมื่อ paint ด้านหลังให้รกรุงรังจนน่าพอใจแล้วนะคะ <laughs> น้ำหวานก็ paint ด้านหน้าให้มันเป็นเหมือน layer เหมือนกับว่าเราอ่ะส่องจากด้านหน้าแล้วไปเห็นด้านหลังเป็น background อะไรประมาณนี้
찾아올래? 난 더 이상은 못 참겠다.
แล้วก็ลงท้ายนะคะ เขียนว่า germs away เหมือนกับแบบว่าเราเชื้อโรคไปเดี๋ยวนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าตัดสินใจผิดไปหน่อยอะค่ะ เพราะมันเหมือนกับบังลายข้างหลังไปเยอะพอควรเลยแหละ แต่ในเมื่อทำมาแล้วอะค่ะ ก็ต้องแบบฝืนต่อไปนะคะ แต่ก็ใช้ Jelly Roll นะคะทำเป็นเงาให้ตัวอักษรค่ะ มันจะได้เห็นเป็นตัว cover germs ที่มันชัดๆขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อดีของ Jelly Roll เลยค่ะ เพราะว่า Jelly Moonlight คุณสามารถที่จะเขียนลงบนเล็บ ลงบนพลาสติกอะไรเงี้ยค่ะได้
하루 종일 네 생각만 하고 손잡는 상상도 하고
เบื้องหลังของคลิปนี้นะคะ เกิดจากความไม่รู้ทำอะไรดีอะแบบนึกไม่ออกจริงๆ วันนั้นเป็นวันที่นึกไม่ออก ไม่มีไอเดียของ scrapbooking อะไรเลย แล้วแบบเป็นวันที่เหนื่อยมาก ตัดไปเรื่อยๆค่ะ อย่างนั้นเลย คือแค่แบบไปหาสิ่งที่ต้องการมา แต่ไปแปะมาก็ เอ้ย เราเจอน้องเฟอร์บี้ ก็เลยเอาน้องเฟอร์บี้มาแปะนะคะ แล้วก็เอามือไปทำให้แบบ อู้น้อง แค่นั้น ไม่ไม่ได้มีแบบความคิดอะไรที่มากไปกว่านั้นนะคะ อ๋อ เห็น Posca นึกออก ก็คืออันเนี้ยค่ะ เป็นช่วงที่ได้ Posca มาใหม่ๆด้วยค่ะ ก็เลยต้องการจะลอง test ด้วยเหมือนกันว่าถ้าเขียน Posca ลงบน Hobonichi จะทะลุไหม ซึ่งไม่ค่ะ ดีงามจริงๆ ด้วยความที่ไม่ได้มีไอเดียอะไรมากมายนะคะ ก็เลยพยายามจะทำเป็นเหมือน rainbow อยู่ข้างๆคุณเฟอร์บี้ เพราะว่าเฟอร์บี้เขาแบบขี่เมฆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เติมขนตาให้ลูกตา คือแบบปล่อยไปเลย ปล่อยชิลมากเลย ไม่มีไอเดีย ไม่มีคอนเซ็ปต์อะไรทั้งสิ้น แล้วก็มีเติมเงาให้กับตัวอักษรที่น้ำหวานใช้ Posca ไปนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสติกเกอร์ที่น้ำหวานแกะมาจากห่อพัสดุนะคะ
왜 이렇게 설레일까?
คลิปนี้เกิดจากความเห่อเหล่าน้อง Griptok จากคุณ Fluffy Omelette ค่ะ แล้วก็ตัวห่อเขามันน่ารักมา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 กน้ำหวานก็เลยแกะแกะฉีกๆตัวที่เป็นตัวห่อพัสดุอะค่ะ เอามาทำเป็น journal นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มจากทำให้กระดาษขาวมันหายขาวซะก่อนค่ะ ด้วยสีไม้ระบายน้ำแล้วเราก็ไถๆถูๆเข้าไปนะคะ เกิดเป็นสีที่มัน so cute เดี๋ยวนี้ แล้วก็จัดการเก็บพวกเหล่าไอเทมเล็กๆน้อยๆที่น้ำหวานตัดออกมานะคะ แปะลงไปเลย
오늘부터 너를 꼬셔볼 테다. 너도 좋아할 테다. 내 매력 속에
แล้วก็แปะสติกเกอร์สีจิ๊ดจ๊าด old school ที่คุณเปียริน่าให้มานะคะ ลงไปโหสีมันเข้ากันกับแบรนด์นี้มากเลยค่ะ ตามด้วยการเอา Jelly Moonlight นะคะ ระบายสีลงไป คือตัว Jelly Moonlight เนี่ยมันพอระบายลงไปในกระดาษสีคราฟต์อย่างเงี้ยมันน่ารักมากดูสีสีมันน่ารักอ่ะ
안 궁금해. 왜 이렇게 관심 없어? 네 마음 말해줄래?
คลิปนี้นะคะเป็นช่วงที่น้ำหวานต้องกลับมานมัสการผ่านทางออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลดปิดจากโควิดมา วิธีการที่น้ำหวานจะจดแต่ละครั้งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักการเดิมๆ ก็คืออะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญก็จะเป็นตัวอักษรใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใช้เป็นปากกาสี อะไรที่มันเป็นหัวข้อก็จะใช้เป็นแบบเดียวกัน เช่นตรงนี้น้ำหวานใช้เป็นวาชีเทป แล้วก็เขียนหัวข้อลงไปใช่ไหมคะ พอเป็นหัวข้อใหม่ก็ใช้วิธีเนี้ยเดิมๆเนี่ยซ้อนๆไป พอเรามาอ่านมา catch up เนี่ยเราก็จะหาหัวข้อเจอ ในหน้านี้เหมือนน้ำหวานจะแต่งเพลินไปนิดนึงนะคะ มันไม่มีที่ให้เขียนพอค่ะ ก็เลยเอากระดาษมาแล้วก็ทำเหมือนเป็นหน้าต่างแปะให้น้องเอาไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะได้มี extra space สำหรับการจดค่ะ แอบบอกว่าตรงหน้าจอค่ะ หน้าหนึ่งที่น้ำหวานจะดูไลฟ์ที่เขาเทศนาใช่ไหมคะ อีกด้านหนึ่งอะค่ะ จะเป็นหน้าจอสำหรับตัวข้อพระคัมภีร์ค่ะ จะได้ดูเทียบเอาไว้เวลาอาจารย์เขาเทศได้นะคะ อาจจะดูบอกโหพี่หวานฟังเทศจริงจังให้สุดเหรอคะ ส่วนหนึ่งคือข้าพเจ้าเป็นคนชอบจด อีกส่วนหนึ่งคือเป็นคนเนิร์ด แต่ที่หนักที่สุดเลยที่น้ำหวานรู้สึกว่าเออเราต้องจริงจังแล้วไหมเนี่ยเพิ่งมาจริงจังตอนที่น้ำหวานขึ้นมหาลัยนะคะ มันเป็นช่วงที่น้ำหวานเริ่มตระหนักขึ้นได้ว่าเฮ้ยถ้าเราจริงจังในการเรียนในการพัฒนาสมอง เราก็ควรต้องจริงจังในการพัฒนาศีลธรรมเราด้วยนะ เพื่อที่จะให้เราโตไปแล้วเป็นคนที่เก่งแล้วมีคุณธรรม มี ไอ คิว อี คิว ที่ดีอะค่ะ จะได้ไม่ต้องเป็นภัยต่อสังคมอะไรประมาณนี้มนุษย์ตลกตลกไหมอะคือน้ำหวานอะกลัวอยู่สองอย่าง กลัวเป็นคนเลวกับกลัวเป็นคนโง่ เออเรื่องนี้เป็นความกลัวที่ค่อนข้างฝังใจนิดนึงนะคะ อันต่อมาค่ะ อันนี้น้ำหวานตกแต่งด้วยของที่ได้จากคุณเปรีน่าในช่วงวันเกิดเลยนะคะ พร้อมกับน้องแก๊งมือนะคะ คือน้องแก๊งมือเนี่ยน้ำหวานตัดฉลุเอาไว้นานมากแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เคยที่จะสามารถเอาไปลงกับใครได้เลย คือน้องแก๊งมือไม่เข้ากับใครเลยอะค่ะ รอบนี้คือเป็นการฝืนมากนะคะ ว่าอีฉันจะลงให้ได้ ไม่รู้ล่ะ เธอต้องเข้าคนอื่นให้ได้แล้วล่ะ เดาว่าอันนี้เป็นช่วงตอนจด devotional นะคะ คือเหมือนเป็นการหลักอ่านศีลธรรมอะค่ะ อันนี้ก็บอกว่าให้รู้สึกชื่นชมยินดีแม้ว่าเราจะอยู่ในความทุกข์ยาก เข้าเนอะ เข้าสถานการณ์นี้มาก ตอนแรกที่แบบอ่านหัวข้อนี้ก็แบบ มันเป็นสิ่งที่เรารู้ว่า เออ ต้องทำแหละ แต่มันหงุดหงิดอะมันเหมือนกับทำไมฉันจะต้องมาชื่นชมในความทุกข์ยากด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่พออ่านจนจบคอร์สไปแล้วเนี่ย ก็อย่างที่น้ำหวานเคยพูดเอาไว้ในสคริปต์เดี๋ยวน้ำหวานลงไว้ให้นะคะ ว่าอืมสุดท้ายแล้วเราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากได้เมื่อเราอะยอมปล่อยแผนการเก่าๆทิ้งไป สิ่งที่เราคาดว่ามันควรจะเกิด แต่ในเมื่อมันเกิดไม่ได้ เราต้องปล่อย คนพุทธเขาเรียกปล่อยวางไหมเหมือนเราปล่อยตัวนั้นทิ้งไปแล้วเราอยู่กับปัจจุบันนะคะ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันได้เราจะเห็นอนาคตที่มันอยู่กับเส้นทางใหม่นี้ แต่ถ้าเรายึดติดกับเส้นทางเดิมอยากจะวนกลับไปเส้นทางเดิม มันก็จะเกิดแต่ความทุกข์เท่านั้นนั่นแหละค่ะ จะบอกว่าตอนที่ทำอันนี้เป็นวันแรกก็รู้สึกแบบไม่โอเคอ่ะฉันทำไม่ได้ แต่พอไปเรื่อยๆก็อ๋อโอเค เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมในพระคัมภีร์ถึงบอกว่าให้เราชื่นชมยินดีแม้อยู่ในความทุกข์ยากก็ตาม ก็ปิดท้ายการจดนะคะ ด้วยการตัดขอบเงาเงาอะไรเพื่อให้ตัวอักษรมันยังแบบเด้งขึ้นมาบ้างนะคะ หากท่านรู้สึกหน้านี้แน่นแล้วน้ำหวานสามารถทำให้มันแน่นได้อีกค่ะ <laughs> น้ำหวานก็ไม่รู้ก็คิดอะไรอยู่ตอนนั้น วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องทางติดตามอื่นๆอยู่ที่ description box ค่ะ รักทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะ พระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ